วัดเก่าบนเส้นทางสายประวัติศาสตร์ สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง Usuper.channels เรานำพาท่านเดินทางมาเที่ยววัดเก่าริมคลองสายประวัติศาสตร์ คลิปนี้เราเดินทางมาที่วัดโคกขาม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ จากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ คณะสงฆ์ภาค 14 หนังสือประวัติวัดทั่วราชอาณาจักร และแหล่งข้อมูลต่างๆ ก็ระบุสอดคล้องตรงกันว่า วัดโคกขามตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2222 ซึ่งอยู่ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตริย์ลำดับที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยานะครับ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2225 นะครับ วัดโคกขามเป็นวัดที่ตั้งอยู่บริเวณริมคลองโคกขามนะครับ ซึ่งเป็นคลองประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเล่าวีรบุรุษพันท้ายนรสิงห์นะครับ ส่วนเรื่องราวรายละเอียดในการสร้างวัดนะครับ ไม่มีหลักฐานใด ๆ ที่ปรากฏชัดเจนว่ามีการก่อสร้างวัดตั้งแต่เมื่อใดนะครับ และใครเป็นผู้สร้างนะครับ มีเพียงแต่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อสัมฤทธิ์หรือพระพุทธสิหิงค์องค์ที่ 4 แห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดโคกขามนะครับ ซึ่งพอสรุปเป็นใจความสำคัญได้ว่าในสมัยสมเด็จพระเพทราชาต้นราชวงศ์บ้านภูหลวงแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับ พญารามเดโชเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชไม่ยอมเข้าถือน้ำพิพัฒน์สัตยาถือว่าแข็งเมืองนะครับ พระองค์จึงทรงโปรดให้พญาสุรสงครามพญาราชวังสรรค์ซึ่งเป็นสายรักของพญารามเดโชเป็นแม่ทัพยกไปปราบนะครับ พญารามเดโชได้แต่งหนังสือถึงพญาราชวังสรรค์ขอเปิดทางให้ตนหลบหนีนะครับ และได้นำพระพุทธรูปองค์นี้มาด้วยนะครับ และได้มาพำนักที่บ้านโคกขามและได้สร้างวัดขึ้นนะครับ และบวชเป็นพระอยู่ที่วัดนี้นะครับ เนื่องจากสำลิดผลตามที่ปรารถนาจึงเรียกหลวงพ่อองค์นี้ว่าหลวงพ่อสัมฤทธิ์สืบมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ จากข้อมูลที่เล่ามานี้นะครับ ในสมัยของสมเด็จพระเพทราชานะครับ พระองค์ทรงครองราชย์อยู่ในช่วงปีพ.ศ. 2231 จนถึงปีพ.ศ. 2246 นะครับ ซึ่งไม่ตรงกับข้อมูลในการก่อตั้งวัดนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าวัดโคกขามมีมาก่อนในสมัยสมเด็จพระเพทราชานะครับ ส่วนหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับตำบลโคกขามนะครับ มีบันทึกเกี่ยวกับตำบลโคกขามอยู่หลายบันทึกด้วยกันนะครับ อย่างเช่นนิราศเพชรบุรีของสุนทรภู่นะครับ ซึ่งมีใจความตอนหนึ่งที่ระบุว่า ถึงโคกขามค้ามใจได้ไต่ถาม โคกมะขามดอกไม่ใช่อะไรอื่น เนื้อความนี้ก็พอสรุปได้ว่าบริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่มีต้นมะขามเยอะนะครับ และก็เป็นที่มาของตำบลโคกขามนะครับ เนื่องจากวัดโคกขามเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ และไม่มีหลักฐานที่ระบุถึงการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ และลำดับเจ้าวาดที่ปกครองวัดนะครับ ลำดับเจ้าวาดที่ปกครองวัดโคกขามนะครับ จากข้อมูลหนังสือประวัติวัดทั่วราชอาณาจักรและข้อมูลของทางวัดนะครับ มีเจ้าอาวาสที่ปกครองวัดมาแล้วหลายรูปนะครับ เท่าที่ทราบนามรูปแรกก็คือพระอธิการนิ่มนะครับ รูปที่2ก็คือพระอธิการสิงห์นะครับ รูปที่3คือพระอธิการละม่อมนะครับ รูปที่4คือพระอธิการใหญ่หรือพระอาจารย์ใหญ่นะครับ รูปที่5คือพระอธิการบุญนะครับ รูปที่6คือพระครูสุบินปกครองวัดจนถึงปีพ.ศ. 2534 นะครับ รูปที่7คือเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับ ก็คือพระครูสาครรัตนาภรณ์นะครับ หรือหลวงพ่อสุนันท์นะครับ เจ้าคณะตำบลมหาชัยนะครับ ภายในวัดโคกขามมีโบราณสถานโบราณวัตถุซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญก็คืออุโบสถหลังเก่านะครับ ภายในกำแพงแก้วที่ด้านหน้าของอุโบสถหลังเก่านะครับ มีเจดีย์ทรงระฆังนะครับ อยู่2องค์ ฐานเป็นฐานแปดเหลี่ยมนะครับ ส่วนปลายยอดจะชำรุดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ อุโบสถหลังเก่าของวัดโคกขามเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะครับ ลักษณะเป็นอุโบสถมหาอุดเก่าคือมีประตูทางเข้าทางออกเฉพาะด้านหน้า2ช่องนะครับ และมีการเจาะช่องหน้าต่างด้านข้างข้างละ3ช่องนะครับ หลังคาเป็นเครื่องไม้มุงกระเบื้องลดหลั่น2ชั้นนะครับ เมื่อก่อนที่ด้านหน้าของอุโบสถนะครับ มีมุกยื่นออกมาขนาด1ห้องนะครับ และมีเสาปูนทรงสี่เหลี่ยม2ต้นรองรับโครงหลังคานะครับ ที่หน้าบันของมุกด้านหน้าเป็นไม้แกะสลักรูปนกค้างคาวมังกร2ตัวเกาะและเลื้อยอยู่ในหมู่ต้นไม้นะครับ จากข้อมูลระบุว่าซึ่งเกิดจากการต่อเติมภายหลังโดยพระครูมหาชัยบริรักษ์อดีตเจ้าวาดวัดเจษฎาอดีตเจ้าคณะแขวงเมืองสมุทรสาครเมื่อราวปีพ.ศ. 2500 นะครับ ต่อมาเมื่อราวปีพ.ศ. 2564 จนถึงปีพ.ศ. 2565 นะครับ ก็ได้มีการบูรณะและเปลี่ยนเป็นแบบพาลัยเหมือนในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรูปแบบเดิมในสมัยก่อนนะครับ เนื่องจากคำบอกเล่าบริเวณฐานของอุโบสถเคยเป็นฐานโค้งแบบตกท้องช้างนะครับ ที่ด้านหน้าก็จะเป็นเพิงออกมานะครับ ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ โดยสังเกตเพิ่มเติมจากใบเสมาของอุโบสถนะครับ ลักษณะเป็นหินทรายและรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ภายในอุโบสถหลังเก่าของวัดโคกขามประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นประธานในอุโบสถนะครับ มีนามว่าหลวงพ่ออู่ทองหรือหลวงพ่อปู่อู่ทองนะครับ เดิมทีเคยประดิษฐานหลวงพ่อสัมฤทธิ์หรือพระพุทธสิหิงค์ด้วยนะครับ และยังมีพระรูปปางต่างๆ อีกจำนวนหนึ่งนะครับ วัดโคกขามได้มีการสร้างอุโบสถหลังใหม่และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาอีกครั้งเมื่อปีพ.ศ. 2547 นะครับ ปัจจุบันทางวัดโคกขามได้มีการสร้างวิหารจัตุรมุขนะครับ เพื่อใช้ประดิษฐานหลวงพ่อพระพุทธสิหิงค์หรือหลวงพ่อสัมฤทธิ์นะครับ จึงใคร่ขอฝากบอกบุญมายังพุทธศาสนิกชนด้วยนะครับ สำหรับหลวงพ่อสัมฤทธิ์หรือพระพุทธสิหิงค์นะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่มีอายุราว 300 ปีนะครับ เป็นฝีมือช่างชาวล้านนานะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชรนะครับ บริเวณฐานของหลวงพ่อสัมฤทธิ์มีจารึกเป็นภาษาไทยโบราณอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งมีความหมายว่า เมื่อวันพฤหัสบดีขึ้น 10 ค่ำเดือน 8 ปีมะเสงตรงกับวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2232 พระยารามเดโชได้สร้างพระพุทธสิหิงค์องค์นี้ขึ้นด้วยทอง 37 ช่าง เพื่อเป็นปัจจัยสู่พระนิพพานนะครับ ภายในวัดโคกขามยังมีศาลาซึ่งภายในประดิษฐานพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าเสือนะครับ รวมถึงรูปปั้นของพันท้ายนรสิงห์ด้วยนะครับ ภายในบริเวณวัดที่ติดกับคลองโคกขามนะครับ มีอาคารศูนย์วัฒนธรรมตำบลโคกขามนะครับ ซึ่งภายในอาคารของศูนย์วัฒนธรรมตำบลโคกขาม ได้มีการจำลองรูปเรือเอกชัยนะครับ และพันท้ายนรสิงห์นะครับ จากการศึกษาค้นคว้าข้อมูลนะครับคลองโคกขามถือว่าเป็นคลองที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและการเมืองมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ จึงถือได้ว่าคลองโคกขามเป็นเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์นะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณที่วัดโคกขามของทางช่อง Usuper.channel คลิปนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าชาวชุมชนและแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยนะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเราจะพาไปย้อนรอยโบราณที่แหล่งโบราณอื่นๆ ในตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ